กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนที่ดินข้าใครห้ามแตะ
อ้าวอ้าวสีหน้าตาตื่นมาเชียวมีเรื่องอะไรอีกล่ะเนี่ย
โอ้ยก็ฉันมีเรื่องจะมาปรึกษานะจียายแป๋วคือฉันน่ะกำลังจะย้ายมาอยู่กับลูกสาวที่หมู่บ้านนี่แหละแต่ฉันมีที่ดินเป็นที่ดินมีโฉนดอยู่หนึ่งแปลงที่ต่างจังหวัดเลยกังวลว่าจะไม่มีใครดูแลกลัวว่าจะมีคนอื่นมาบุกรุกอยู่อาศัยฉันต้องทำอย่างไรดีล่ะยายแป๋ว
อืมใช่แล้วล่ะตาอ้วนถ้าแกไม่ทำอะไรสักอย่างกับที่ดินของแกนะมีหวังที่ดินจะต้องโดนคนอื่นครอบครองปรปักษ์แน่ๆเลย
อืมครอบครองปรปักษ์เลย
ใช่แล้วค่ะ การครอบครองปรปักษ์ในที่ดิน คือการแย่งกรรมสิทธิ์ที่ดินที่มีเอกสารการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ เช่นโฉนดที่ดิน โดยการครอบครองค่ะ ซึ่งบุคคลนั้นต้อง หนึ่ง ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้อื่น สอง ต้องครอบครองโดยสงบและเปิดเผย โดยเจตนาเป็นเจ้าของ สาม ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นระยะเวลา สิบ ปี ก็จะได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นไปค่ะ
เออและผมจะป้องกันไม่ให้ที่ดินถูกครอบครองปรปักษ์ได้อย่างไรบ้างล่ะครับ
ส่วนวิธีป้องกันไม่ให้ที่ดินถูกครอบครองปรปักษ์ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ หนึ่ง หมั่นไปตรวจเช็คที่ดินอย่างสม่ำเสมอ สอง ติดป้ายให้ชัดเจนตรงหน้าของที่ดินว่าที่ดินส่วนบุคคลห้ามบุกรุก สาม เสียภาษีที่ดินหรือภาษีโรงเรือนให้ถูกต้องตามกฎหมาย สี่ หากมีคนอื่นเข้ามาครอบครองให้รีบคัดค้านหรือโต้แย้งทันที แต่ตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษา ลุงอ้วนก็ยังเป็นเจ้าของที่ดินนั้นอยู่ค่ะ
อ๋อผมเข้าใจแล้วล่ะครับขอบคุณมากนะครับ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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  กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้